สวัสดีครับผมซีต้าช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์เป็นนวัตกรรมอันหนึ่งที่ผมรอคอยมานานมากๆ วันนี้ทาง Ulanzi ทำแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า MA07 นวัตกรรมอะไร เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยแกะกล่องมามีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ง้างมาปุ๊บใครเห็นเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว MA30 ที่เป็นขาจับมือถือนะที่เป็น MagSafe ใกล้เคียงกันแต่ทีเนี้ยที่ผมอยากได้เพราะอะไรผมต้องการมาใส่ไว้ที่บนกล้องแบบนี้ตรงนี้ออกแบบมาดีมากเพราะตัวเนี้ยเจ้า MA07 เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตัวจับมือถือบน Hot Shoe ตรงเนี้ย Hot Shoe นะครับตรงนี้จะเป็น Hot Shoe หมุนออกมาอย่างนี้ได้ซึ่งตรง Hot Shoe เนี่ยขอชื่นชมเลยนะเกลียว Hot Shoe ตรงเนี้ยทำมาได้ดีมากเวลาใส่เนี่ยเวลาล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันใช้งานง่ายมากเนี่ยเวลาล็อกจริงคือจะอยู่หน้าตาเป็นอย่างนี้ สามารถปรับองศาเอียงได้ทีเนี้ยเวลาคนผมใช้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับใช้เนี่ยเราก็จะแปะมือถือไปอย่างนี้แปะอย่างนี้เราสามารถเอียงองศาเงี้ยได้หมุนมือถือแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยง่ายเลยนะเนี่ยหมุนได้เลยแนวตั้งแนวนอนตรงนี้หมุนได้หมดเลย360องศาเลยเพราะหลายๆคนเนี่ยเวลาถ่ายสมมุติว่าถ่ายวิดีโอด้วยกล้องใหญ่เนี่ยเราอยากจะเก็บอีกกล้องนึงใช้มือถือเนี่ยก็สามารถทำง่ายได้เลยหรือบางคนถ่ายคอนเทนต์สมัยนี้ต้องถ่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับบางครั้งเอากล้องแนวนอนอยู่มือถือถ่ายแนวตั้งไอ้โจทย์เนี้ยตอบโจทย์นะหลายๆคนที่ทำคอนเทนต์ในยุคสมัยเนี้ยผมว่ามันต้องมีนะไอ้สำหรับเจ้า MA30 เนี่ยตรงเนี้ย adjust บิดได้หมด บิดได้หมดนะครับวัสดุต้องบอกก่อนทั้งตัวเนี่ยเป็นอลูมิเนียม anodize มาแบบดีเลยสีจะเป็นสีแบบสีเทา grey metallic นะครับผมตัวแม่เหล็กนะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็ก MagSafe N12 ความแรงในการดูดแน่น เนี่ยแน่น ถือว่าแน่นเลยนะครับผมรองรับมือถือ iPhone ที่รองรับระบบ MagSafe หรือเราใช้ Android เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันจะมีเคสที่เป็น MagSafe สามารถใช้ได้เหมือนกันนะแต่เคสต้องเป็น MagSafe นะครับผมตัวแม่เหล็ก MagSafe นะครับให้สังเกตอย่างหนึ่งมันจะมีอยู่ฝั่งเดียวนะฝั่งที่มียางตรงนี้ไอ้ฝั่งที่เขียน Ulanzi เนี่ยดูดไม่ได้นะบางคนแบบติดผิดฝั่งเนี่ยพลาดเลยนะครับตรงนี้ให้สังเกตนะครับเวลาติดเนี่ยให้ฝั่งที่เขียนว่าเนี่ย MA07 ตรงนี้ที่เป็นยางซิลิโคนสามารถติดได้นะครับผมตัวแม่เหล็กอย่างที่บอกเป็น N12 นะครับแรงดูดโอเคเลยนะครับถือว่าแน่นใช้งานได้เวลาถือ handheld กล้องเนี่ยไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผมถ้าเราแบบว่าใช้เคสที่รองรับ MagSafe นะหลายหลายคนใช้อุปกรณ์ประเภทนี้แล้วบอกทำไมมันหลุดครับมันไม่แน่นต้องไปเช็คอย่างหนึ่งคือเคสที่คุณใช้เนี่ยแม่เหล็กที่เคสหรือเคสมันรองรับ MagSafe จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะเดี๋ยวนี้บางคนบอกเคส MagSafe แต่บางทีเวลาดูดมันไม่แน่นนะต้องถ้าเป็นแบรนด์ที่เขาเรียกถ้าเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานเนี่ยดูดแน่นแน่นอนนะครับผมอย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันจะเป็น Hot Shoe ระบบการปรับตั้งมันจะเป็นเกลียวหมุนนะครับเกลียวหมุนตัวหมุนเนี่ยเกลียวทำมาได้ดีมากนะถ้าถามผม smooth มากนะครับผมนอกจากนี้ในกรณีที่คนใช้ขาตั้งธรรมดานะครับอย่างที่บอกตัวนี้พกตัวเดียวจบเพราะอะไรบางครั้งเนี่ยครับเราใช้ขาตั้งธรรมดาหรือใช้แบบพวก monopod พวก MA MT08 หรืออะไรเงี้ยบางครั้งอยากให้เป็น MagSafe ตัวเนี้ยรองรับด้วยเพราะมันมีเกลียว1:4สามารถใช้งานกับเกลียวที่เป็น1:4ได้เลยปกติเลยนะครับผมตัวน้ำหนักมาที่น้ำหนักกันบ้างตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับน้ำหนักที่54กรัมนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็คือกางออกมาเวลาพับนะครับ เวลาพับเนี่ยมันจะเล็กมากเนี่ยพับเหลือแค่นี้ นอกจากนี้ครับเวลาเก็บเวลาใช้งานเนี่ยคุณสามารถเกี่ยวคล้องกับกระเป๋าได้เลยจะเหมือน MA30 ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะทำเป็นแบบคล้องเป็นเหมือนคูณแจได้นะครับผมถือว่าตอบโจทย์เลยใครที่เคยใช้ MA30 แล้วอยากได้หัวจับอย่างเงี้ยเพื่อใช้งานกับกล้องนะครับซึ่งจริงๆนอกจากที่บอกว่าทำได้2มุมมองสมัยเนี้ยกล้องรุ่นใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็น Pana หรือ Sony มันสามารถใช้สมาร์ทโฟนเป็นมอนิเตอร์ได้แล้วซึ่งเวลาเราใช้เป็นสมาร์ทโฟนเป็นมอนิเตอร์เนี่ยหลายคนก็จะเจอปัญหาว่ามันจะยึดยังไงไอตัวเนี้ยถามผมนะตอบโจทย์เลยสบายเลยทีเนี้ยคุณสามารถเนี่ยมอนิเตอร์เวลาถ่ายปุ๊บสบายเลยนะครับซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวเพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่าจอมอนิเตอร์ที่เขาใช้กันเนี่ยความสว่างผมเทียบแล้วนะกับจอมือถือจอมือถือชัดกว่านะเพราะจอมอนิเตอร์ถ้าคุณเอาความละเอียดจอที่เป็น OLED เนี่ยราคาแรงมากนะครับแล้วแบตเตอรี่ต่อพ่วงหนักอีกแต่บางคนเนี่ยถ้าถ่ายเดี๋ยวนี้ใช้สมาร์ทโฟนยังไงเราพกกันอยู่แล้วเป็นมอนิเตอร์เนี่ยสะดวกสบายและสามารถสั่งการผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับสำหรับกล้องบางรุ่นนะอย่าง Sony Pana เนี่ยสามารถตั้งค่าผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยตรงเนี้ยตอบโจทย์การใช้งานนะครับใครเป็นช่างกล้องหรือว่าทำคอนเทนต์เนี่ยแนะนำเลยตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีติดกระเป๋าครับสำหรับ MA07 ครับผม
ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ Ulanzi Thailand สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง Ulanzi Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม